สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา พูดในเรื่องของเทคนิคการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับครูกอยเช่นเคยนะคะ สำหรับในเนื้อหาคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าสัปดาห์ที่แล้วของเรานะคะ สัปดาห์ที่แล้วของเรา พูดในเรื่องของเทคนิคการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เทคนิคการให้บริการงานโรงแรม เทคนิคการให้บริการของงานสปานะคะ นี่เลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว ครูจะเลื่อนผ่านแบบเร็วๆเลยนะคะ การต้อนรับลูกค้า การแนะนำรายการอาหารนะคะ การเสิร์ฟอาหารนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคนิคการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ มีการทวนไปด้วยเนาะ เสร็จแล้วเราก็มีการส่งลูกค้านะคะ สำหรับเทคนิคการให้บริการงานโรงแรมนะคะ ก็มีการจัดเตรียมพื้นที่ต้อนรับนะคะ การต้อนรับต่างๆนะคะ แล้วก็เทคนิค ของการบริการของสปานะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่กิจกรรมแรกเข้านะคะ กิจกรรมระหว่างการให้บริการ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดในเรื่องของเทคนิคการให้บริการแบบเหนือความคาดหวังนะคะ ว่ามันเป็นเช่นไรเนาะ ซึ่งคุณสิริพรนะคะ ก็กล่าวถึงความต้องการแล้วก็ความคาดหวังในการรับบริการ ของผู้รับบริการนะคะ ว่า สามารถแบ่งออกได้2ระดับนะ ก็คือ1นะคะ ความพึงพอใจที่ตรงกับความคาดหวังนะคะ เป็นการแสดงความพึงพอใจแล้วก็ความสุขของผู้รับบริการเมื่อได้รับบริการที่ตรงกับความคาดหวังที่มีอยู่นะคะ และ2นะคะ ความพึงพอใจที่เกิดจาก ที่เกินความคาดหวังไว้นะคะ เป็นการแสดงความรู้สึกประทับใจนะคะ หรือว่าพึงพอใจอย่างมากเนาะ สำหรับเทคนิคการบริการเหนือความคาดหวังของเรานะคะ ก็เป็นการทำให้ลูกค้านั้นรู้สึกพอใจอย่างมากนะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกได้ว่าตัวเองนั้นเป็นคนพิเศษนะคะสำหรับเราเนาะ ถ้าธุรกิจอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ สามารถบริการลูกค้าจนเกิดความคาดหวังของลูกค้าเนี่ย ก็จะทำให้ลูกค้าประทับใจนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถดำเนินการได้ดังนี้นะ คือ 1 การบริการที่รวดเร็วและราบรื่นนะคะ ความรวดเร็วของการบริการเนี่ยจะทำให้ลูกค้าประทับใจได้นะ ตั้งแต่การตอบรับนะคะ ในการติดต่อครั้งแรกของลูกค้า ความรวดเร็วในการตอบสนองด้านข้อมูล หรือแม้กระทั่งความรวดเร็วในการให้บริการนะคะ 2 รู้ใจผู้รับบริการนะคะ การที่จะรู้ใจผู้รับบริการ พนักงานที่ทำหน้าที่ให้บริการก็ต้องให้ความใส่ใจ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมของลูกค้านะคะ ให้สังเกตพฤติกรรมของลูกค้าที่มาใช้บริการทุกคนนะคะว่า ลูกค้าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะ 3 นะคะ การมอบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ลูกค้าไม่ได้คาดหวังนะคะ การมอบสิ่งเล็กๆน้อยๆโดยที่ลูกค้าไม่ได้คาดหวังเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความพิเศษนะคะให้กับลูกค้า หรือว่าลูกค้าจะเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษนะคะ เช่นการให้คำอวยพรในเทศกาลต่างๆนะคะ เป็นการแสดงความห่วงใยเนาะ หรือว่าการ ง่ายๆเลยคือ เหมือนวันนี้สมมุติว่าวันนี้วันเกิดลูกค้าอย่างเงี้ย เราเป็นผู้ให้บริการใช่ไหมคะ เราอาจจะมีของขวัญเล็กๆเนาะ เค้กปอนด์เล็กๆให้ลูกค้าแบบนี้ ลูกค้าก็รู้สึกประทับใจได้นะคะ เพราะลูกค้าไม่ได้คาดหวังไว้ล่วงหน้านั่นเอง 4 นะคะ รับฟังและให้ความสำคัญกับคำแนะนำของลูกค้านะ เมื่อลูกค้ามีข้อแนะนำนะคะ เราก็ควรจะตั้งใจรับฟังความคิดเห็นของลูกค้า พร้อมกล่าวคำขอบคุณ แล้วก็นำคำแนะนำของลูกค้านั้นไปพิจารณานะคะ แล้วก็ปรับใช้ในการทำงานต่อไปในโอกาสหน้า และเมื่อลูกค้ากลับมาใช้บริการกับเราอีก แล้วเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญ แล้วก็ถือเป็นการบริการที่เกินความคาดหวังของลูกค้าก็ได้เช่นกัน 5 นะคะ ให้ความจริงใจกับลูกค้านะคะ ความจริงใจกับลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการบริการ เพราะความจริงใจเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาวนะคะ 6 นะคะ การให้บริการตามความต้องการของลูกค้าเป้าหมายก็คือกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง กลุ่มลูกค้าแต่ละประเภทนะคะ ย่อมมีความคาดหวังในบริการที่แตกต่างกัน ในบางครั้งนะคะ ผู้ให้บริการอาจไม่สามารถให้บริการลูกค้าได้ถูกใจทุกคนนะ ดังนั้นควรจะมีหลักในการพิจารณาเบื้องต้นนะคะสำหรับงานบริการ โดยควรที่จะชี้แจงนะคะ ชี้แจงเหตุผลให้ลูกค้าทราบด้วย 7 นะคะ มีความเป็นมืออาชีพ การให้บริการที่มีความเป็นมืออาชีพนะคะ ต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นโดยเฉพาะนะคะ เช่น บริษัทนำเที่ยวนะคะ รู้จักสถานที่ท่องเที่ยว การเดินทาง ที่พักร้านอาหารในท้องที่นั้นๆที่เรากำลังเดินทางไปนะคะ หรือหากสามารถพูดคุยภาษาท้องถิ่นที่ใช้สื่อสารในแหล่งท่องเที่ยวนั้นได้ ก็ยิ่งจะทำให้เกิดความประทับใจต่อลูกค้ามากขึ้นนะคะ 8 นะคะ มีจรรยาบรรณ การบริการที่เป็นเลิศเหนือความคาดหวังนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจคงอยู่ได้ยาวนาน ก็คือต้องมีในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม และการมีจรรยาบรรณในการทำงานนะคะ เป็นหัวใจสำคัญในงานบริการเลย ทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ แล้วก็อยากที่จะกลับมาใช้บริการกับเราอีกนั่นเอง มาดูเทคนิคการสร้างความพึงพอใจให้ผู้รับบริการกันนะคะ ความหมายของความพึงพอใจนะคะ โดยทั่วไปแล้วอาจจะหมายถึงคำว่าพอใจหรือชอบใจนะคะ แต่คุณมอสนะคะ คุณมอสได้ให้ความหมายไว้ว่าการลดหมายถึงการลดความเครียดนะคะของผู้ทำงานให้น้อยลง ทั้งนี้เพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นมีความต้องการ ถ้าความต้องการนั้นได้รับการตอบสนองทั้งหมดหรือบางส่วนนะคะ ความเครียดก็จะน้อยลงนะคะ ความพอใจก็จะเพิ่มขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นนั่นเอง มันจะสวนทางกัน แต่อีกความหมายหนึ่งนะคะ เขาได้ให้ว่าความพอใจเนี่ยหมายถึงความรู้ที่มีความสุขหรือความพอใจเมื่อได้รับความสำเร็จนั่นเอง องค์ประกอบของความพึงพอใจนะคะ A Day and Anderson นะคะ ก็ได้ให้ความหมายขององค์ประกอบของความพึงพอใจไว้นะคะ โดยกล่าวว่ามันมีทั้งหมด 6 ทฤษฎีพื้นฐานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจนะคะ ของผู้มาใช้บริการ แล้วก็ความรู้สึกที่ผู้ใช้บริการได้รับนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยประเมินระบบบริการว่าสามารถเข้าถึงผู้ใช้บริการได้มากน้อยเพียงไหนนะคะ ซึ่งสามารถใช้ 6 ข้อนี้ประเมินความพึงพอใจได้นะ คือ 1 ความพึงพอใจต่อความสะดวกที่ได้รับจากบริการนะคะ ก็จะมีหัวข้อย่อยก็คือการใช้เวลารอคอยในสถานที่บริการ การได้รับการดูแลเมื่อมีความต้องการ และความสะดวกสบายที่ได้รับในสถานบริการนะคะ นี่จะเป็นในส่วนของหัวข้อที่1 หัวข้อที่2นะคะ ความพึงพอใจต่อการประสานงานของการบริการ ซึ่งจะแยกออกเป็นการได้รับบริการทุกประเภทในสถานที่หนึ่งคือ ผู้ใช้บริการสามารถขอรับบริการตามความต้องการของผู้ใช้บริการได้ และก็ผู้ใช้บริการให้ความสนใจผู้ใช้บริการ แล้วก็ได้มีการติดตามผลงานนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ3 ความพึงพอใจต่อข้อมูลที่ได้รับจากบริการ ข้อ4นะคะ ความพึงพอใจต่ออัธยาศัย ความสนใจของผู้ให้บริการได้แก่การแสดงอัธยาศัยท่าทางที่ดี เป็นกันเองของผู้ให้บริการ และความสนใจห่วงใยต่อผู้ใช้บริการค่ะ 5นะคะ ความพึงพอใจต่อคุณภาพของงานบริการได้แก่คุณภาพของการบริการต่อผู้ใช้บริการนั่นเอง 6นะคะ ความพึงพอใจต่อค่าใช้จ่ายเมื่อใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นองค์ประกอบของความพึงพอใจนะคะ ลักษณะความพึงพอใจ ลักษณะของความพึงพอใจนะคะ คุณสุรศักดิ์นะคะได้กล่าวไว้ว่า 1 ความพึงพอใจเป็นการแสดงออกทางอารมณ์และความรู้สึกทางบวกของบุคคลนะคะ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดบุคคลจะรับรู้ความพึงพอใจจำเป็นที่จะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะ การตอบสนองความต้องการของมนุษย์ส่วนบุคคล ด้วยการโต้ตอบกับบุคคลอื่นหรือสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน 2นะคะ ความพึงพอใจเกิดจากการประเมินความแตกต่าง ระหว่างสิ่งที่คาดหวังที่จะได้รับจริงในสถานการณ์นั้น นะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะมาใช้บริการใดก็ตาม มักจะมีมาตรฐานของการบริการนั้นไว้ในใจอยู่แล้วนะคะ ไว้ในใจอยู่แล้วและทุกครั้งด้วยนะคะ ซึ่งมีแหล่งอ้างอิงมาจากคุณค่าหรือเจตคติที่ยึดถือต่อบริการ หรือว่าประสบการณ์ดั้งเดิมที่เคยใช้บริการมา หรือจะเป็นการฟังจากการบอกเล่าของผู้อื่น นะคะ เทคนิคการสร้างความพึงพอใจนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 หลักการ หลักการแรกนะคะ การให้บริการอย่างเสมอภาค หมายถึง ความยุติธรรมในการบริหารงานของภาครัฐ หรือว่าหน่วยงานใดก็ตาม นะคะ ต้องมีความเท่าเทียมกัน จะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมในทุกแง่มุมของกฎหมายไม่มีการแบ่งแยกกีดกัน 2 การให้บริการที่ตรงเวลา การให้บริการจะต้องมองว่าการให้บริการเนี่ย จะต้องตรงเวลาต่อการปฏิบัติงานทุกครั้งนะคะ เพราะว่า ผลของการปฏิบัติงาน จะมีคุณภาพหรือประสิทธิภาพได้ ก็ขึ้นอยู่กับการตรงเวลานะคะ ว่าถ้าเรามาตรงเวลางานของเราก็จะเดินตามระบบได้ การให้บริการอย่างเพียงพอนะคะ หมายถึงการให้บริการจะต้องมีลักษณะที่มีจำนวนการให้บริการและสถานที่ให้บริการอย่างเหมาะสม ความเสมอภาคหรือการตรงเวลาจะไม่มีความหมายเลย ถ้ามีจำนวนการให้บริการที่ไม่เพียงพอ และสถานที่ตั้งที่ให้บริการสร้างความไม่ยุติธรรมให้เกิดขึ้นแก่ผู้รับบริการ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ข้อที่ผ่านมานะคะ ก็มีความเชื่อมโยงกันนะ การให้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะ คือการให้บริการที่เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ โดยยึดประโยชน์ของสาธารณชนเป็นหลัก ไม่ใช่ยึดตามความพึงพอใจของตัวเอง หรือว่าของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง 5 นะคะ สุดท้าย การให้บริการอย่างก้าวหน้า คือการให้บริการที่มีการปรับปรุงคุณภาพและผลการปฏิบัติงานนะคะ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพหรือความสามารถที่จะทำหน้าที่ได้มากขึ้นโดยใช้ทรัพยากรเท่าเดิม ตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นในงานโรงแรมของเรานะคะ ก็คือการอบรมพนักงานนั่นเอง การอบรมพนักงานทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ แต่ละแผนกนะคะ ความสามารถแต่ละแผนก ความรู้แต่ละแผนกนะคะ แล้วก็สามารถจัดอบรมทุกเดือนหรือว่าทุกสัปดาห์ได้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่ม ทักษะให้แก่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ให้มีการบริการอย่างก้าวหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ